สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่ๆจ๋าชุดโค้งสุดท้ายนะคะชุดโค้งสุดท้ายแอดเน้นไปแค่3คู่เท่านั้นเนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับชุดโค้งสุดท้ายเนาะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แอดลง 2 สูตรกับชุดที่เป็นตารางนะคะ ชอบใบเขียวตามใบเขียวหรือ สุดท้าย สำหรับตัวเด่น ดู เด่นวิ่งรูดนะคะ พี่ๆจ๋าเด่นวิ่งรูดเนาะสำหรับ3ตัวเด่นนี้ที่แอดให้ไปใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ สำหรับเด่นสุดก็คือ1นะคะ7แล้วก็5เด่นสุดก็คือ1นะคะถ้าใครไม่ชอบ1ค่อยนำ7กับ5ไปพิจารณาดูนะคะ1มีตัวไหนกันบ้างมาดูกัน1แอดก็จะมี15นะคะ16ใครไปชอบ16กลับหัวเป็น19เนาะ ส่วนเด่นที่7ก็ยังคงติด1 71 74นะคะ สำหรับเด่นที่5 52 56นะคะมาดูตัวที่แอดเน้นกันสำหรับใน6คู่นี้เน้นไป3คู่นะคะเน้นไป3คู่สำหรับเด่นที่1แอดเน้นไปที่16นะคะหรือ19เนาะ74นะคะแล้วก็56ดูแอดจะเขียน65ไปเขียน56พี่น้องจ๋ากลับด้วยนะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ 59มาชื่นชอบเหมือนกันก็เตรียมจดนะคะพี่ๆจ๋าเตรียมแคปเพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ